ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็จะมาแจกตัวเกมนะครับ เป็นตัวเกมสเปคต่ำนะครับ คือลื่นมากตัวเกมนี้ลื่นที่สุดแล้วล่ะ คือแบบคอมผมเล่นหก ห้าสิบเก้า หกสิบเฟรมเลยนะครับ อาจจะแตะเจ็ดสิบบ้างเป็นบางที่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสอนลงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวใต้โพสต์ ใต้คลิปผมก็จะเป็นลิงก์โหลดนะครับ ก็กดโหลดมาได้เลย พอโหลดเสร็จมันจะเป็นไฟล์นี้ คลิกขวาแล้วเราก็แยกไฟล์ไปที่ จี ที เอ นี่เขาก็จะเป็นไฟล์นี้ อย่างแรกเลยก็คือเราก็เข้ามา เข้ามา ตรงที่ตรงนี้ แค่คลิกขวาแล้วก็ run admin แล้วเราก็เลือกรูปเฟือง หาตัวเกมนะครับ ตัวเกมที่เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ว่าเราลงไว้ตรงไหน พอเราเจอแล้วเราก็คลิกตรงนี้ได้เลย กดโอเค กดเซฟ ทีนี้เราก็กากบาทออกไปให้หมด แล้วก็มาเสิร์ชตรงนี้นะครับ เป็น Dejector ไหมครับอ่าน แล้วกดที่ตรงนี้ ทำตามเลยนะครับ ไม่ยาก นี่ แต่ Windows เจ็ด ผมว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะครับ Windows เจ็ด มันไม่รู้เป็นที่อะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยก็ได้ครับ เพราะว่า ENB ตัวนี้เข้าเข้าเกมไวมากครับ ไม่กินสเปคด้วย ผมก็ลงมอด เออ ต้นไม้ พวกอะไรงี้มาให้แล้วนะ ได้แล้ว มันเข้าเกมไวมากเลยนะ ตัวเกมนี้ ภาพก็จะประมาณนี้เลย ก็คือสวยเลยอะ ไม่กินสเปคด้วย ผมก็จะลงมอดต้นไม้ มอดถนนไปให้นะครับ แล้วก็เป็นมอด เอ่อ สถานที่ต่างๆนี่ นี่เดี๋ยวปรับเวลาเลย ลื่นมากเลยนะ บอกไว้ก่อน ลื่นแบบ ลื่นแบบหัวแตก สิบสองก็ได้อะ เวลา นี่นะ มอดต้นไม้ที่ผมมาลงไว้ให้ในตัวเกมนี้ ก็สวยนะ คือแบบลื่นนะ ลื่นเลยแหละเนี่ย ดูดิ หกสิบเก้า เอฟ พี เอส เจ็ดสิบ อะ คือแบบ คือลื่นนะ ก็เนี่ย มันก็สวยแล้วเนี่ย มีเบอร์ มีอะไรนะ คือแบบ โอเคเลยอะ ไม่กินสเปคด้วย คือสเปคแบบผมนี่แบบสบายเลยนะ สเปคต่ำกว่านี้อาจจะเล่นได้เลยนะ ไม่ได้แบบกินสเปคอะไรมากมาย แต่ setting ก็ประมาณนี้นะ ผมจะเซตให้ประมาณนี้ ใครอยากไปเซตอะไรเพิ่มก็กดได้นะ แต่ผมว่าไม่แนะนำอยู่แล้ว เอาที่ผมเซตไว้ให้ก็โอเคแล้วเนี่ย ก็แต่เออ แต่เราก็ต้องมากดอันนี้เพิ่มให้เขาไง ติ๊กอันนี้เพิ่มให้เขาแบบที่เราเซตเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่มีมองไกลมันเบลอๆด้วยนะ จะปิดก็ได้นะ แต่ก็เปิดไว้แหละ มันไม่กินสเปค เครดิต ENB ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ นี่สวยนะ ไปที่ไหนดี บางแสนนะวะ ไปดูน้ำที่บางแสน น้ำก็ ก็สวยเลยนะ มาถนนก็เหมือนจะเปลี่ยนนะ โอ้ เราไปดูกันในเมืองกันดีกว่า go go แอล เอส ไปดูตรงทางเข้าบ้าน ซี เจ ครับ เพราะว่าผมลงมอด เอ่อ เสริมอะไรไว้เยอะอยู่ แต่ตัวรถอะไรงี้ก็ไปหาลงกันเอาเองครับ ไม่มีลงให้นะ เออ แล้วก็มีแมปด้วย มอดแมป นี่ เอช ดี ใช่ไหม เออ เป็น เอช ดี นะครับ มองแมปมันจะ เนี่ย มันจะสวยขึ้น เออ ก็สวยขึ้นเลยนะ แต่ผมแนะนำครับ ปรับสภาพอากาศสัก สิบสอง สอง แล้วก็ เอ้ย ปรับเวลา สิบสอง แล้วก็ปรับสภาพอากาศสิ นี่ มันก็ เออ ก็ ก็สวยไปอีกแบบ นี่ ก็จะมีมอสอันนี้ด้วยนะ ผมลงเสริมไว้ นี่ มันไม่ได้มีตรงนี้ตรงเดียวนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าลงไว้ตรงไหนบ้าง ไปหากันเอง โคตรลื่นอ่ะ ลื่น ลื่นสุดอ่ะ ลื่นแบบลื่นมาก ดูดิ กี่ เอฟ พี เอส เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ เจ็ดสิบอ่ะ หลักเจ็ดสิบอ่ะ เจ็ดสิบหกสิบอ่ะ เซตตามผมมานะ นี่ แล้วก็ข้างในนี้ผมก็เซตตามนี้เลย ก็จะคอมใครอาจจะแบบ อยากให้มันลื่นกว่านี้อีกก็แบบนี้สักโลก็ได้ ก็ยังเล่นได้อะ ไม่ได้แย่ โอ้โห แปดสิบอ่ะ ขึ้นไปแปดสิบอ่ะ เมื่อกี้ เราไปที่ไหนกันดี ไปที่ไหนกันต่อดี เอ่อ ไปหน้าเมือง ไปดูว่ามอสที่ผมลงเสริมไว้มันติดหรือเปล่า โอ้รถไม่แรงเลยว่ะ รถไม่แรงเลยว่ะ เน้นอัดยาวๆ ใช่ปะ เออ นี่ตรงนี้ผมก็ลง ลงมอสให้ด้วยนะ ตรงนี้ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่ทำด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่คนไทยนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ไหน มันเป็นแพ็คที่ผมทำมานานแล้ว เดี๋ยวจะแจกด้วยแหละ นี่ สวยกว่าแบบเดิมอยู่ครับอันนี้ ENB นี่ก็ลื่นเกิน มันลื่นยังไม่รู้จะลื่นไงแล้วนี่ สเปคต่ำกว่าผม ผมว่าเล่นได้ ก็ยังเล่นได้อะ อืม คนที่คอมสเปคต่ำกว่าผมอะนะ ผมว่าก็ยังพอเล่นได้ อาจจะสัก สี่สิบนะ ถึงห้าสิบก็ได้ เออ สเปคไม่แรงมาก แต่พอแบบ เออ เล่นได้ มอดต้นไม้นี่ก็ อยู่ในเว็บนะครับ ผมไปเจอมา โอ้ จะเจอไหมวะ เออ หมอบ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  อยู่ไหนวะ ที่ลงมอสไป อ๋อ นี่เจอละ นี่ตรงนี้เลยนะ โอ้โห โอ้โห คือขับมาตรงนี้เริ่มแบบมีอาการอะ มีฮอให้เราด้วย หรือว่าฮอมันมีอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ โอ้โห ตรงนี้มีหน่วงนะ เพราะต้นไม้มันเยอะ เยอะมากอ่ะ อันนี้ลงผมลงเสริมนะครับ มันไม่ได้มีให้ในตัวเกมอยู่แล้ว อันนี้ลงเสริมไป จะเอาไปถ่ายรูปก็ได้นะ ตรงนี้ แล้วก็มีแถวๆริมทะเลด้วยนะครับ ริมทะเลก็ลงไว้เป็นบ้านแล้วก็เป็นที่จอดรถ ต้นไม้นี่ก็สวยได้ใจ ยาวๆเลยคลิปนี้ยาวๆเลย ถึงแหละ ใช่ไหม เออ นี่ตรงนี้ผมลงบ้านไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ ลง กระโดด นี่ เป็นเหมือนบ้าน เอ่อ บ้านพักประมาณนี้ บ้านพักนั่งชิลหรือเป็นร้านอาหารอะไรนี่ก็ไม่รู้นะ อ๋อ อ๋อ เออ ช่องนั้นอย่าไปกดติดตามนะ
อะไรครับผมขับรถเลยครับพี่
มันชนบ้านผมเนี่ย
ผมเสียใจครับพี่
เออ ก็นี่นะครับ บ้าน เดี๋ยว เดี๋ยวบินดูมุมสูงนะ เออ เดี๋ยวนะปิดนี้ก่อน เอ้ย คุณ คุณ
ตัดเลยตัดขึ้นมาแล้วแล้วกูแล้วดูดิฟโชว์เอามาลงเลย
โอ้โห ไป สิบนาที
ขึ้นมา
มาดงมาดิฟโชว์เลยล่ะ เดี๋ยวดิ
ก็ดิฟโชว์คนดูไงว่าค่าเป็นยังไง
ตรงนี้ก่อนดี
เราต้องมี character อะไรอย่างนั้นด้วย
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ช็อตแรกก็ได้
มึงทำติดเหี้ยติดตูดมึงเนี่ย
ฮะ
มึงขึ้นรถกูมามึงถ่ายมาเสร็จยัง
เดี๋ยวดิเนี่ยยังบินให้ดูไม่ทั่วเลยเนี่ยบ้านเนี่ย
เอาบินแดงบินแดงจอดรอ
โอเค รายละเอียดบ้านก็ประมาณนี้เลยนะ ก็นี่แหละ ผมก็ลงไว้ให้ในตัวเกม แต่มันลื่นนะ ของตาฮัทนี่น่าจะร้อย เอฟ พี เอส นะครับ ของตาฮัทแรง แต่คนเล่นมันกาก
เหี้ย
เดี๋ยวตรงไว้ข้างหน้านะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ตาฮัทไปที่จอดรถก่อน เอาแบบเท่ๆนะ เอาแล้วขับแบบดิฟเข้าเท่ๆนะ
ตรงไหน
ข้างหน้าน่ะนะ ทางข้างหน้าน่ะ
ตรงที่ไม่มีถนนเยอะๆนะ
ทางซ้ายเนี่ย เออ เข้าไปจอดเนี่ย
นี่เหรอ
อ๋อ อ๋อ เอ้ย มัน
นี่ไง
ไอ้เหี้ย มอสกูแตกหมด
เอากูไม่รู้ไปตรงไหนกูไม่ได้ลงอ่ะเอาโทษที
ไป ส่งโค้กมา สิบนาที
จอดรถรอแล้วกัน
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะลงมอสให้ไปด้วยนะครับ ให้มันแบบ เออ มีอะไรน่าดูมากขึ้น แล้วมีตรงไหนอีกวะที่ลงอีก ตรงไหนอีก เอ่อ น่าจะหมดแล้วนะ ตรงไหนอีกเหรอ ไม่น่ามีนะครับ หมด น่าจะหมดแล้ว ก็ประมาณนี้เลยนะ ตัวเกมนี้ แต่คือมันลื่นมากจริงๆนะ โอ้โห โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคนเทพๆเขาดิฟกันดีกว่า ไป ขึ้นเรา ทับปิด โห นี่ผมก็ดิฟเองเลยนะครับเนี่ย โห เนียนเกิน ดิฟเนียนเกิน
โอ้มึงชมกูอ่ะเมื่อกี้มึงชมกูหลุดเลยเฮีย
อะไรอะ
มึงชมมึงอยากชมกูดิ
ดิฟดิ ดิฟไปเลย นี่จะได้แบบชมวิวด้วย
เบอร์กูมองเฮียไม่เห็นเลยว่ะ
โหเจ็ดสิบนะ เอฟ พี เอส เจ็ดสิบ ผมว่าถ้าสเปคคอมต่ำกว่านี้นี้นิดนึงก็อาจจะได้สักประมาณ สักสี่สิบถึงห้าสิบอ่ะเออน่าจะได้อยู่สเปคที่แบบ เออเนาะสเปคต่ำกว่าผมอ่ะ แต่ถ้าแบบสเปคแรงก็โอ้โหฮาร์ดอะขึ้นร้อย ใช่ไหมของตาร์ทขึ้นร้อยเลยใช่ไหม
ชัวร์ต้มครับ
ก็อย่าลืมไปกดติดตามอะไรนะ
อาร์ ซี Service Shop
อาร์ซี Civic Shop อะไรนั่นอ่ะ
Service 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 ไม่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวขึ้นซ้ายบนนะครับขึ้นซ้ายบนเหมือนเดิมขึ้นซ้ายบนเหมือนเดิมจ่ายค่าลิขสิทธิ์ด้วย เอ้ยจ่ายค่าโฆษณาด้วย
ปิดคลิปดิปิดคลิปดิ
ไอคลิปอะไรเนี่ยโอ้โหเออ
โอ้โหมึงมึงไม่ปิดคลิปบ้างมึงไม่ปิดคลิปบ้างปิดคลิปดิพูดปิดคลิป
เท่ๆหน่อยดิ ปิดคลิปอะไรก็ดูดูคนเทพดิฟอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งปิดคลิปเออ
อ๋อเหรอเธอทีก็ไม่รู้
ให้คลิปมันเท่าสิบนาทีอ่ะ
โอ้โหมึงดิบตั้ง
<laughs>
นิ้วอีกอะไอ้เหี้ย
ขอตึงๆอ่ะนะขอตึงๆหน่อยดิฟแบบโหดๆหน่อย
อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อันอยู่อันอยู่ อันนะอันนะอันนี้ต่อเดี๋ยวจะใส่เพลงเอจาวูอาจจะซิงเมซิโมนั่นแหละ นี
ไอ้เหี้ยจะวนจะชี้
่ เอาก็ที่เขาชอบลงกันนะ
อ๋อไอ้ที่มึงที่กูส่งคลิปดูนะ
เออ นี่ เท่ว่ะเท่ว่ะเนี่ยอุ้ยโอ้โหตาตรงนี้โคตรสวยอะ
ดิบโชว์แต่ที
เฮ้ยเฮ้ยดิฟลงด้วยดิฟลงด้วย ขอ
เอาไม่ปิดคลิปป่ะโคตรปิดคลิปลงนี้
เอาดิฟลง ดิฟลงก่อนเอาต้องปิดตรงนี้เหรอต้องปิดดิฟลงก่อน
เอาเหรอ โอเคดิบลงดิบลง
อ่าจะหลุดจะหลุดถนนนะจะหลุดถนนนะ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ตัด
โอ้ จบแล้วกูไม่ตัดด้วย
มึงชมกูมึงชมกูเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่ตัดด้วย
มึงตัดขากูเมื่อกี้เนี่ย เอาใหม่เลย
take สอง
ตัดใหม่
take สองเอาเลยไม่ตัดด้วยเดี๋ยวค่อยไปตัดในคลิปตัดในโปรแกรม นี่เอาอ่ะ เอ้ย
อะไรไม่หลุดไม่หลุดอะไรก็แค่เซิร์ฟเล่นเฉย
โอ้ยเดี๋ยวเขาพับอันนี้ไวเหมือนกันนะ
พับเลย
อ่ะขอขอแบบตึงๆให้คนเขาดูหน่อย แบบโหดๆอ่ะ
ไม่โหดได้ปะ
โอ้โหไม่โหดไม่โหดนะ เอาดิเอาดิ อ่าอ่า อ่าอันนี้เรียกดิฟหรือเปล่า อันนี้ โอเค สามร้อยหกสิบไป จอดอู่ข้างหน้าก็ได้ จอดอู่ข้างหน้าก็ได้ เนี่ยอู่เนี้ยอู่เนี้ย
เดี๋ยววนไงวนอะวนวนไงวนไง
อ๋อ วน ที่แต่แบบมันโอเคแล้วเนาะ ผมว่าไลฟ์หน้าจอได้ว่ะ เอาจริงนะแบบไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube ด้วย เพราะว่าตัวเกมนี้มันลื่นมาก นี่ โอเค งั้นเราปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ก็คนที่ชอบ mod นี้หรือ อ่า อยากได้แบบ mod อย่างอื่นอีกก็พิมพ์บอกมาได้นะครับใต้คอมเมนต์ แล้วก็ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดตามให้ด้วยนะ สักหน่อยไหมเราอ่ะ
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ say goodbye.
ลูกทีบงลูกทีบี